มีผู้ชมที่เข้ามาชมชื่นชอบบอกเสเบนร้องเพลงเพราะมาก
โอ้ขอบพระคุณมากครับ
ลิเกเข้ามาดูกันโอ้หลายหลายท่านเหมือนกันนะนักแสดงลิเกนะฮะ
โอ้โห เฉียบเลย
อยากร้องลิเกเหมือนกัน
ฮะ
เพราะว่า
อยากจะร้องลิเก
ร้องลิเกแบบว่าเอากรที่ พระเอกเนี่ยไปเจอนางเอกสวย
อืม
แล้วชื่นชอบ
อ่า
แล้วร้องกลอนขึ้นมา
ก่อนนี้เหรอ
จีบ เขาพระเอกจีบนางเอก ร้องให้ฟังสักกลอนก็ได้ครับ
อ่ะลองดูลองดู
เห็นน้องๆ ที่แสดงลิเกเข้ามาดูชมเยอะ
โอ้โหสวัสดี700กว่าท่านนะฮะ
700แล้วจะ800
ก็สวยอย่างนี้ ถ้าใครไม่ลง คนนั้นก็คง ตาบอด ถ้าใคร ไม่กอดคนนั้นก็เซ่อจริงไหมแล้วเธอ ฉันว่า
ตาแม่ก็กลมกลมกลม มันดังขนมบัวลอย สองตาช่างเยิ้มหยดย้อยเล่นเอาหัวใจ ผวา พี่ณรงค์รักเธอเสียจนเป็นบ้าเป็นบอ เชื่อไหม เราไม่ชอบชบา
<laughs> ชอบตอนท้ายเลย โอ้เฉียบจริงๆ นะฮะก็ขอเข้ามาที่เกเราก็จัดให้วันละนิดวันละนิด
ลิเกเข้ามาดูเดี๋ยวหัวหน้าแจ็คมาจะฟังลิเกก็ขอเข้ามาใหม่ได้นะ
เออ